You know that I like the way you dance it. Oh, I want the night I will miss it. Baby, but the summertime you send it, you send it, yes. True that I like you, want so cool, but I don't have to live it yesterday.
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ กลับมาเจอใครไม่ติดแต่ soundtiss อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาแต่งหน้ากันในลุค Angelic Makeup จะมีความเป็นนางฟ้า มีความสดใส คือจะเป็นลุคที่มีความดูน่าทะนุถนอม ดูสวยจับต้องไม่ได้ ก่อนเริ่มนะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่าคลิปนี้เรามีสปอนเซอร์ใจดีนะคะ เป็น DAZZLE ME นั่นเอง คือเป็นแบรนด์ที่packaging น่ารักแล้วก็เป็นเอกลักษณ์มากๆ ซึ่งสิ่งที่เราอยากจะมาป้ายยาในวันนี้นะคะ จะเป็นตัว Ink Gloss Lip Tint ตัวนี้ เดี๋ยวจะไปทาให้ดูตอนท้ายคลิป แท่งเขาก็จะเป็นแท่งสีม่วงแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนจำง่ายมาก เราออกไปดู review มาแล้วเขาบอกว่ารุ่นเนี้ยคือมันมีความเนื้อฉ่ำแล้วก็stain ติดทนดีมาก อย่างที่บอกว่าเดี๋ยวจะมาทาให้ดูแน่นอนนะคะ แต่ว่าขอไปแต่งหน้าก่อนจ้ะไปอันดับแรกนะคะ มาลง cushion กัน เขามี cushion ด้วยนะคะทุกคน DAZZLE ME Essence Cushion Better Than Filter นี่ดีกว่าฟิลเตอร์อีก เป็นไงล่ะ เราใช้เบอร์ 02 นะคะอุ้ยแกเนื้อฉ่ำมาก นี่เป็นไงหน้าเงามาก คือฉ่ำสุดๆ ต่อไปคอนซีลเลอร์จะบอกว่าชอบสีนี้มาก มันคือเบอร์ 03 มันจะเป็นสีออกพีชๆแบบเนี้ย สีแบบเนี้ยเอามาทาใต้ตา คือกลบใต้ตาดีมาก ลงงานผิวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะลงลิปเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเราลงแป้งไปแล้วมันจะลงแก้มยากนิดนึง ต้องลงตอนที่หน้ายังมีความแบบ creamy อยู่ ก็จะใช้เป็น DAZZLE ME Ink Gloss นะคะทุกคนเบอร์ R04 หน้าฉ่ำเลยทุกคนสีสวยมาก ผสมดีกว่า เลิศเลิศเลิศผสมผสม ไม่มีการลงสีเดียวเลยทั้งนั้น ผสมซะหน่อยทุกคนเบอร์ R02 ครับ มันจะมีไหมสักวันหนึ่งที่แบบใช้สีเดียวอะ <laughs> ถูกนี่แหละหน้าเงาสะใจ เนื่องจากว่าเราอยู่ประเทศไทยเราจะลงแป้งนิดนึงนะคะทุกคนเป็นตัว loose powder ตัวนี้นะคะ เบอร์ C02 คือนางเครื่องสำอางเยอะมากนะเอาจริงๆ ซึ่งเราจะลงไปเฉพาะส่วนที่รู้สึกว่าอยากให้มัน matte เท่านั้นนะคะ เช่นตรงบริเวณนี้ หน้าแก้มนิดนึงให้ดูไม่โทรมแค่นี้นะคะ ให้หน้ายังมีความเงาอยู่พอแค่นี้พอ แต่ถ้าออกไปใช้ชีวิตก็ทาทางหน้าได้ แต่ว่าวันนี้ก็คือขอถ่ายรูปก่อน ก็จะเน้นให้แบบเป็นงานผิวแบบนี้ ต่อไปนะคะทุกคนใช้ eye shadow กัน DAZZLE ME เขาก็มี eye shadow อีกแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นเบอร์ 02 นะคะ California Dreams ลงสีนี้ไปก่อนนะคะ สีชมพูอ่อน ต่อไปนะคะทุกคนใช้สีนี้ค่ะ ลงไปค่ะที่ใต้ตา นี่ลงไปก่อน อย่าเพิ่งตกใจ สีมันจะแรงแต่ว่าเราต้องเกลี่ยนะคะทุกคน ไปนะคะทุกคนใช้สีนี้เป็นสีออกน้ำตาลน้ำตาล มาทำการลงที่หางตาตรงนี้ปุ๊บ แล้วก็หัวตานิดนึง กรุบกริบ แล้วก็ลง shimmer นะคะทุกคนนี่ แล้วก็สร้าง dolly eye หนึ่งปืดนะคะ นี่นะคะทุกคนงานตาเรียบร้อยแล้ว อันนี้คือไปติดตาสองชั้นมาด้วยนะคะ นิดนึงเปิดหางตา มากรีดอายไลเนอร์กัน DAZZLE ME ก็มีอายไลเนอร์นะคะคือพูดเลยว่า <laughs> มีทุกอย่าง วันนี้เราจะไม่ได้กรีดให้ตามันคมมากนะคะ เราจะกรีดให้ตาอ่อนๆนิดนึง เรียบร้อยค่ะ ต่อไปนะคะ ขอลง shimmer ที่ใต้ตานิดนึง ลืมลงไปนะคะ ตรง dolly eye ตรงนี้ เพิ่มความวุ้งวิงให้ดวงตา ต่อไปนะคะ ติดขนตากันวันนี้ใช้ขนตาเป็นแบบแง่งๆแบบนี้ เหมือนขาไก่ปะนี่แหละขนตาขาไก่ เป็นขนตาที่ช่วงนี้ชอบใช้มาก คือใช้แล้วมันจับช่อสวยทุกคน แล้วก็มันสบายตา เพราะว่ามันมาเป็นช่อๆแบบนี้แล้วมันติดง่าย มันติดแค่ 3 อันจบ คือเนี้ยพูดเลยว่าส่วนตัวเรารู้สึกว่าติดง่ายกว่าแบบแผงอีกอะเอาจริง แล้วสบายตาด้วย ช่วงนี้แบบไม่ค่อยได้ใช้ขนตาแบบแผงอะใช้แต่อันเนี้ย นี่นะคะ วิธีใช้ ป้ายกาวไปตรงนี้ ใช้แหนบดึงขึ้นมาค่ะ เธอใช้แหนบดึงมาใช่ไหม แล้วเธอก็จิ้มจิ้มกาวครับ แล้วเธอก็ติดไปเลย จบ ง่ายมากเนี่ยโดนตีละ คนบอกง่ายอะไร เธอเชื่อฉันนะเธอติดสิ่งนี้ได้นะเธอจะชีวิตดี เพราะว่าเธอจะสบายตามาก เห็นไหม ยังไม่ถึง1 นาทีเลยเนี่ย เธอเชื่อฉันเถอะมันง่าย เธออย่าด่าฉันเลย จริงๆ คนดูจ๋าขอร้องอย่าด่ากัน เวลาพูดว่าอะไรทำง่ายๆอ่ะคนดูจะบอกว่าง่ายอะไร ต่อไปอันนี้เป็นเคล็ดลับที่ชอบทำมากๆในช่วงนี้นะคะ วิธีการทำให้ตาคม แต่ว่าดูแบบไม่คมเกินก็คือ จะใช้ แปรงหัวเล็กๆ แบบนี้นะคะ แตะไปที่อายแชโดว์สีเข้มๆ แล้วก็ทาลงไปนะคะ คือตาเราอยู่ตรงนี้ใช่ปะถ้าเราอยากให้ตาเราโตขึ้นอ่ะ ให้เราวาดเลยตาจริงเรามานิดนึงอย่างนี้ เห็นไหมจ๊ะ ว่าตาจริงเราอยู่ตรงนี้ แต่เราวาดเลยมาตรงนี้ทำให้ตาเราเนี่ยมันจะดูโตขึ้นแล้วก็ยาวขึ้นนะคะทุกคน แล้วก็ระบายไปจนถึงหัวตาเลย เห็นไหมตาเราจะดูคมขึ้น แต่ว่าก็ยังดูแบบอ้อนอยู่ แล้วก็ดูตาโตขึ้นด้วยนะคะ เห็นไหมล่ะ เห็นไหมล่ะ จบอ่ะงานตาเสร็จแล้วจริงๆนะคะ เดี๋ยวเรามางานคิ้วกันเถอะ Dazzle Me เขาก็มีที่เขียนคิ้วนะคะ พูดเลย นี่แล้วก็มาพร้อมแปรงด้วยแบบนี้ แล้วก็ตัวที่เขียนคิ้วจะอยู่ฝั่งหนึ่งแบบนี้นะคะทุกคน วิธีใช้ก็คือแตะๆไปปึ๊บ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 ปกติจะเขียนคิ้วตรงใช่ปะแต่วันนี้แอบอยากให้มันมีความโค้งขึ้นนิดนึง เพราะว่าอยากให้ลุคมันดูแบบขี้เล่นขึ้นอะ ดูไม่ต้องอ้อนขนาดนั้น ดูสง่านะคะทุกคน งัดดั้งสักครู่นะคะทุกคน และมาถึงตัวสุดท้ายที่บอกว่าอยากป้ายยามากๆนะคะก็คือ Dazzle Me Ink Gloss Lip Tint ตัวนี้นะคะ เขามีทั้งหมด 5 สีด้วยกัน เดี๋ยวมาสวอชสีให้ดู คืออยากจะถามว่า gloss ช่วง สีชัดมาก คือสีชัดมากแต่ว่ามันได้ความเงาแบบเหมือนลิปกลอสทุกคน มันก็คือนั่นแหละ มีความเป็น gloss แล้วก็มีความเป็น tint ด้วยนะคะ เพราะว่ามันก็ทิ้ง stain ด้วย คือเม็ดสีแบบแน่นมาก สีสวยมาก เดี๋ยวเรามาทาที่ปากกันนะคะ ผสมผสมอาจจะสีเดียวกับแก้มเลยก็คือเบอร์ 04 ก่อน เป็นโทน neutral เม็ดสีเขาจะแน่นชัดมากนะคะ เขาจะซึมไว เป็นนวัตกรรมจากญี่ปุ่น คือเขาจะใช้เป็น water based pigment จากอเมริกานะคะทำให้ทาไปแล้วเนี่ยปากฉ่ำวาวแล้วก็ติดทน 12 ชั่วโมงไปเลย แล้วเขาก็คือเนื้อเบามากไม่หนักเลยนะคะ คือตอนแรกกะว่าจะผสมสีแต่รู้สึกว่าสีนี้มันสวยมากๆแล้วทุกคนเบอร์ 04 นะคะ สีสวยมากอะ่ะ มันเป็นโทนที่มีความ neutral มาก อมชมพูแต่ก็ไม่ชมพูเกิน คือแบบอยู่ตรงกลางสวยมาก สวยมาก สีสวยมากอันนี้สีสวยมาก แล้วก็นี้นะคะมันเบามากไม่หนักเลยเขาบอกว่าติดทนแล้วก็กันน้ำสุดๆ เขาจะมี 8D Hyaluronic Acid มี ceramide นะคะ แล้วก็น้ำมันเมล็ดคาเมเรีย กับตัว Shea Butter นะทำให้เวลาที่เราทาลงไปเนี่ยปากก็จะไม่แห้ง เขาก็จะช่วยบำรุงไปด้วย อยากให้ดูว่ามันติดทนมากทุกคนเนี่ย คือไม่มีสีติดออกมาเลย อยากให้ดูนะคะ ความแบบ เนี่ย คือมันเลิศนะ เอาดีๆ สีมันแทบไม่ติดออกมาเลยอะ แล้วสีนี้สวยมากแกเบอร์ 04 เธอไปซื้อเลยตัวเนี้ย สีสวยมาก แล้วก็จริงๆแล้วเขามีลิปที่ดีมากๆอีกหนึ่งอันนะคะ จะเป็นตัวนี้ อันนี้จะเป็นตัว Dazzle Me Ink Matte Lip Cream นะคะ อันนี้เราเลือกมาเป็นเบอร์ P04 เนี่ยทุกคนสีสวยมากแล้วเนื้อดีมาก สีชัดสุดๆ คือสีชัดมาก รุ่นเนี้ยใครชอบเนื้อ matte ไปลองได้นะคะ ฉันบอกแล้วค่ะว่ามัน stain จริงๆ เธอ อันนี้ฉันใช้ทิชชู่เปียกนะ เลิศ อ้าวไม่โฟกัสหน้าฉันเลย เลิศค่ะ เลิศไปทำผมก่อน
You know that I like the way you dance it. Oh, I want the night I will mess it. Baby, but the summertime you send it, you send it, yes. True that I like you, want so cool, but I don't have to live it yesterday.
กลับมาแล้วค่ะทุกคนพร้อมผมลอนแล้วก็พร้อมเกาะอกสีชมพู เดี๋ยวขอฉีดสเปรย์เพิ่มนิดนึงนะคะ อันนี้จะเป็นตัว Dazzle Me Get a Grip Makeup Setting Spray นะคะ อันนี้จะเป็นตัว Dewy ตัวมันจะได้เงาเงาให้มันเงาให้หมด นี่ ให้มันเปียกไปเลยฉ่ำๆ <laughs> ฉ่ำไปปะเอาดีๆ อุ๊ย มันเกินไปไหมคุณนะฉีดต่อ ฉ่ำจริงอันเนี้ย พูดเลย เหมือนถ่ายโฆษณาตอนนี้ถ่าย ad <laughs> ฉ่ำเสร็จแล้วนะคะทุกคนลุคนี้หวังว่าทุกคนจะชอบกันแต่คิดว่าลุคนี้น่าจะเป็นลุคที่หลายๆคนน่าจะชอบเพราะว่าแบบแต่งไม่ได้ยากมากอะไรเงี้ยแล้วก็ใช้สีไม่ได้เยอะมากนะคะ ส่วนใครที่อยากได้เครื่องสำอางเลิศๆอย่าง Dazzle Me ก็ไปตามกันได้นะคะป้ายยาเลยนะกับตัว Dazzle Me Ink Gloss Lip Tint ตัวเนี้ยป้ายยาเบอร์ 04 มากๆ คือสีสวยมากนะคะ เป็นสี neutral ที่ถูกต้องสำหรับวันนี้นะคะ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กำลังใจให้เราด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณค่ะบ๊ายบาย